จากสถานการณ์ที่หลายฝ่ายมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำที่คาดว่าจะไม่พอเพียงต่อภาคเกษตรกรรมในอนาคต และนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น โดยวิกฤตน้ำที่กำลังเผชิญอยู่ มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ทั้งการขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ปริมาณความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มมากขึ้นจากทุกภาคส่วน อย่างไรก็ตามจากการที่รัฐบาลมีนโยบายปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคการเกษตร โดยในสาขาทรัพยากรน้ำและการเกษตร ได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร ด้วยการเร่งรัดจัดหาแหล่งน้ำให้ทั่วถึงและพอเพียงเพื่อเพิ่มปริมาณแหล่งน้ำต้นทุน ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานทางการผลิตภาคการเกษตร พร้อมกับส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากน้ำ โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับภาคเกษตรกรรมของไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพ โดยมุ่งเน้นการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยคำนึงถึงศักยภาพของพื้นที่และความต้องการของชุมชน มุ่งหวังให้เกิดประโยชน์โดยตรงแก่เกษตรกร ในการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิต การเพิ่มมูลค่าการตลาดและการบริหารจัดการ จากการดำเนินงานโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพจังหวัดสตูล ซึ่งในปี 2556 ได้ดำเนินการในพื้นที่โครงการฝายคลองท่าแพ หมู่ที่ 3 ตำบลควนโพ อำเภอเมือง เนื้อที่ 841 ไร่ เกษตรกรจำนวน 147 ราย ปี 2557 ดำเนินการในพื้นที่โครงการฝายคลองดูสน หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 9 ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน เนื้อที่ 1,117 ไร่ เกษตรกร 150 ราย และปี 2558 ดำเนินการในพื้นที่โครงการสระน้ำบ้านกาแบง หมู่ที่ 3 ตำบลแหลมสน อำเภอละงู เนื้อที่ 1,499 ไร่ เกษตรกร 150 ราย จากผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพจังหวัดสตูล ได้มีการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มอาชีพของเกษตรกรในพื้นที่โครงการดังกล่าว อันได้แก่ กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มเลี้ยงแพะ กลุ่มเลี้ยงโค และกลุ่มพืชผล ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพการผลิต การเพิ่มมูลค่า การตลาดและการบริหารจัดการดำเนินการอย่างเป็นระบบ และประสบความสำเร็จตามที่เกษตรกรต้องการ ทั้งนี้เป็นผลจากการบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคี เครือข่ายทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินงานโครงการนี้จนประสบความสำเร็จ สำหรับการดำเนินงานโครงการในปี 2558 จากการประชุมคณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรในระดับจังหวัด ที่ประชุมได้มีมติคัดเลือกพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมสน อำเภอละงู เพื่อเป็นพื้นที่เข้าร่วมโครงการ โดยดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายคือบ้านบูโบย หมู่ที่ 3 ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จากการสำรวจสภาพทั่วไปของพื้นที่ พบว่าราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง และมีความยากจน เนื่องจากช่วงฤดูมรสุมไม่สามารถประกอบอาชีพการประมงได้ทำให้ขาดรายได้ อีกทั้งขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ด้วยปัญหาดังกล่าวทำให้ราษฎรมีการยื่นถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งต่อมาสำนักพระราชวัง ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาดูแล และมอบกรมชลประทานดำเนินการแก้ปัญหา ในส่วนการดำเนินโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพ คณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการด้านการเกษตรระดับจังหวัด ได้ลงสำรวจพื้นที่ จัดเก็บข้อมูลตามขั้นตอน มีการกำหนดขอบเขตพื้นที่รับประโยชน์ชัดเจน มีการจัดทำแผนที่ จัดทำฐานข้อมูลรายครัวเรือน ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจร ในพื้นที่ที่มีศักยภาพ ระยะ 8 ปี เมื่อหน่วยงานต่างๆในสังกัดและนอกสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทราบข้อมูลจากการสำรวจความต้องการของพี่น้องเกษตรกรแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงจัดประชุม ชี้แจงและสนับสนุนปัจจัยการผลิตบางส่วน เพื่อนำร่องในการดำเนินกิจกรรม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 3 แห่งนี้ มีการปลูกข้าวไว้บริโภคหลังจากเก็บเกี่ยวข้าว แล้วเกษตรกรจะปลูกพืชผัก แตงโม แต่ขาดการบริหารจัดการรวมกลุ่ม การตลาด ผลิตแล้วไม่สามารถขายให้กับพ่อค้า หรือถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคี ได้ร่วมกันขับเคลื่อนจัดตั้งกลุ่มรวบรวมผลผลิตของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ โดยติดต่อผู้ซื้อ พ่อค้าคนกลาง ตลอดจนห้างแมคโคร ทั้งในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง เข้ามารับซื้อผลผลิตของเกษตรกร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดูแลทั้งระบบตั้งแต่การเตรียมดิน การบำรุงรักษา ตลอดถึงการรวมกลุ่มจัดทำบัญชีครัวเรือน และการตลาด จนผลผลิตในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่พอเพียงต่อความต้องการของตลาด
ครับในส่วนงานของสถานีพัฒนาที่ดินที่ว่าเข้ามามีส่วนรวมในการจัดทำโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมันมีหลากหลายกิจกรรม แต่กิจกรรมที่เราทำก็คือเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับในส่วนหนึ่งก็คือการทำปุ๋ยหมักนะครับ และส่วนหนึ่งก็คือการทำน้ำหมักชีวภาพโดยใช้พต.2นะครับ ปีนี้เราสนับสนุนนะครับในพื้นที่ตรงนี้ก็คือนะครับสนับสนุนเรื่องของสับปะรดประมาณ660โลกากน้ำตาล660โลนะครับ แล้วก็ปลา660โลสำหรับให้เกษตรกรใช้ในพื้นที่ประมาณทั้งหมด1,000 กว่ารายตรงนี้แหละครับโดยใช้ได้ทั้งหมดก็คือที่ว่า รายละ10 ลิตรนะครับเมื่อมันเป็นน้ำหมักมาแล้วนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับในพื้นที่ของโครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรนี่ครับ ลดต้นทุนนะครับอย่างน้อยสุดคือลดต้นทุนในเรื่องของการจ่ายปุ๋ยในนาข้าวนะครับการจ่ายปุ๋ยในของในแตงโมการจ่ายปุ๋ยในเรื่องของ พริกหรือว่าพืชผักต่างๆ
โครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพจังหวัดสตูล ประจำปี 2558 ได้ดำเนินการเปิดตัวโครงการในวันที่ 25 มีนาคม 2558 ณ บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลแหลมสน อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีนายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายอำเภอละงู หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลแหลมสน ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สื่อมวลชน รวมถึงเกษตรกรในพื้นที่ตำบลแหลมสน ร่วมเป็นเกียรติ ซึ่งภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้แก่เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป
ประสบความสำเร็จมากนะครับ เพราะว่าตรงนี้มือมีหน่วยงานของภาคราชการที่เข้ามา ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ และก็ให้ความรู้กับองค์กรที่ทำการเกษตรนะครับพอมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนมีเรื่องของแมคโครตลาด เข้ามาส่วนราชการทางเกษตรสหกรณ์ได้ติดต่อประสานมาให้มาช่วยเหลือเรื่องการตลาดทำให้ชาวบ้านเกษตรกรที่ทำการปลูกแตงโมปลูกพืชผักนี้จะมีรายได้เสริมขึ้นมานะครับโดยปีนี้โดยเฉลี่ยแล้วก็ประกันราคาไว้10 บาทนะครับทำให้ชาวบ้านที่ทำการเกษตรตรงนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ในการบูรณาการในโครงการในครั้งนี้ก็ทุกภาคส่วนนะครับที่จะมาช่วยผลักดันและก็ส่งเสริมนะครับให้โครงการได้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายก็นั่นหมายความว่า ทางหน่วยงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับเป็นต้นแบบนะครับเป็นแม่งาน ทุกภาคส่วนก็มีในภาคส่วนของเอกชนนะครับในภาคส่วนของหน่วยงานของรัฐก็หน่วยงานของภาครัฐก็คือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของพาณิชย์จังหวัดนะครับก็มาดูแลในเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์จังหวัดนะครับซึ่งมาดูแลในเรื่องของการ จัดทำ บัญชีจัดทำกลุ่มนะครับแล้วก็ ฝึกฝนให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันเป็นกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มซึ่งผมคิดว่า โครงการเกษตรและโครงการเกษตรครบวงจรนะครับภายใต้การ นำนะครับของเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูลเนี่ยซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะครับซึ่งให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลแหลมสน และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดจนตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและก็ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ อยู่ในภายใต้พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับก็ ซึ่ง เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
คณะอนุกรรมการบูรณาการแผนปฏิบัติการพัฒนาด้านการเกษตรจังหวัดสตูล และหน่วยงานภาคีเครือข่าย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการพัฒนาการเกษตรครบวงจรในพื้นที่ที่มีศักยภาพจังหวัดสตูล จะก่อให้เกิดประโยชน์โดยตรงแก่เกษตรกร ในการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการผลผลิต การเพิ่มมูลค่า การตลาด ให้กับภาคการเกษตรของจังหวัดสตูล และส่งผลให้เกษตรกรจังหวัดสตูลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมั่นคง และยั่งยืน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาคีในจังหวัดสตูล